What is killer? What is killer? This cat me me.
โอเค สวัสดีครับ มากันอีกแล้วนะฮะกับเกม The Room Three ตอนนี้น่าจะเป็น chapter ที่สี่แล้วไหมนะ เมื่อเช้าปล่อยไปแล้ว chapter หนึ่ง chapter สามนะสั้นๆ เดี๋ยวก็จะมาเริ่มต่อกับ chapter ที่สี่ฮะ ก็เริ่มต้นมาเลย ตรงไหนเอ่ย นี่มีอะไรไหมเนี่ย อ๋อฟืนข้างบน โอเค หึ อะไร มีอีกาอยู่ข้างบนฮะ มีคนนกอยู่ แต่มันก็ไปไม่ได้นะมันไกลนะ แค่นี้น่าจะเป็นเฟืองอะไรสักอย่างหนึ่ง ยังไม่น่าใส่กันได้ นี่มันเป็น รูปทรงมันไม่น่าจะเชื่อมกันนะ อ่าโอเค ตรงนี้น่าสงสัยมากเลย มีอะไรไหมฮะขอดูหน่อยซิ ขี้เกียจอ่าน เอ่อ ตรงนี้ เหมือนดึงได้ไหมเนี่ย อ่ะ ดึงได้ อ่า โอเค หนึ่งคลึกคึกคึกไป นี่ อันนี้อ่ะ อ่ะ ขยับได้ฮะ เปิดมา ปึ๊บ อ่ะ ในหมุดมาหนึ่งอัน หมุด นี่ไหม อ่ะ โอเค ชึบ ชึก ได้ไหมหนึ่งอัน เปิดไปจ้า เปิดออกมา แวบ ปึ๊บ มันยังไงต่อ อ่า สไลด์ แป๊บ ได้ไหม ห้องเข้าไปข้างในเหรอ เข้าไปได้ไหม อ่ะ โอเค ปึ๊บ เป็นเฟือง นี่เป็นไร เข้าไป หมุนได้ไหม เอาหมุนได้ ตรงอีกอันนึง ใส่ด้วยกันได้ไหม จะใส่ตรงนี้ อ่ะ ใส่ตรงนี้พอดีฮะ หมุน ยังไง อ๋อ นี่ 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 หมุนตรงนี้ เอาแล้วเอาอะไรมาใส่อ่ะ มันต้องมีอะไรใส่ตรงรูกลางสิ ไม่มีอ่ะ อันนี้หมุนได้ไหม อ๋อ อยู่นี่ แท่งอยู่นี่ <laughs> ว่าทำไมเราจะหมุนยังไง ไม่มีที่หมุน โอเค ก็หมุนไปจ้า ปื๊บ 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 อ่า อะไรอยู่ข้างบน อ๋อ มันน่าจะเหมือนเป็นการแบบว่า เอ่อ เลือกปั๊มแบบให้เหมือนข้างบนข้างล่างให้เหมือนกันเนาะ ก็เป็นขีดยาวสั้นๆนะ ขีด ตืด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 ก็ตืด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 อ้าวตืดตืดตืดแต่อันนี้ไม่ใช่ตืดตืดตืดเอาใหม่ก่อนนะอ่าขีดยาวขีดยาวตืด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 อันนี้อ่าปึ๊บโอเค เปิดมาฮะปึ๊บเรียบร้อยไปอ่ะฮะอ่ะฮะได้เหรียญมาสี่เหรียญทำยังไง ต้องทำยังไงให้เหรียญลงมาเข้ารู รูพวกนี้เหรอ เนี่ยปึ๊บปึ๊บอ๋อมันต้องไปสุดทางอย่างเดียวได้ด้วยอันก็ตึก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 หนึ่งอ่านโอเคยากไม่ยากไม่ยาก มันก็ต้องมองมองทางให้มันมาทางตรงเดียวเนาะตรงสุดทางมาเรื่อยๆมันน่าจะปิดตรงนี้เพื่อไปอีกทางอีกอันได้เนาะน่าจะพอดีกันชึกลงมาไม่ยากฮะมันเหมือนตั้งไปแล้วเนี่ยพอดีเลยเนี่ยจึ๊กจึ๊กจึ๊กขอแค่วิ่งมาตรงสุดทางเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็ไปได้เนาะเนี่ยหนึ่งซ้ายลงขวาลงซ้ายลงขวาลงซ้ายขึ้นขวาลงซ้ายขึ้นขวาเงี้ยคือมันต้องอ่าวางแผนทิศทางได้จะไปกันแล้วพอเกิดมันเริ่มวางแผนได้ก็ไปได้ง่ายๆเนาะอันนี้มันเสียบได้ป่าวะไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมอันนี้เป็นรูหลายๆรูลงซ้าย ลง ซ้าย ขึ้น ขวา ลง ขวา เจอละ ขวา ขึ้น ซ้าย แล้วก็ลงมาเรียบร้อยเออไปดูอันนี้ซิทำอะไร ปึ๊บ นี้มันเหมือนจะเป็นยังไงอ่ะ ให้ใส่ หมุน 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 หมุนให้เฟือง ถ้าเอาให้เฟืองตัวนี้ไปอยู่ตรงนี้เนาะ เพราะว่านี่ต้องเข้าอยู่ในร่อง เดี๋ยวอ๋อหมุนนี้ได้ฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็ เอ่ออ๋อต้องหมุน ไป อันนี้ต้องทำให้มันอยู่ใน ท่อให้ได้ก่อนปึ๊บ ก็ เห็นไหมนี่ อยู่ตรงนี้ เพื่อให้ แต่ประมาณนี้รอนี่มันตั้งนี่ให้เราเข้าท่อมาอีกด้านหนึ่งเนาะ นี่ อะไรจ๊ะ ปึ๊บ มา เป็นแผ่นแป้นอีกอันหนึ่งแล้ว ก็จะเป็น ตืดตืดตืด ตืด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  ตืด ตืดตืดตืด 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 ตืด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 อ่าโอเคตืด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 แล้วก็ อีกอันหนึ่งคือเป็นตืดตืดตืด ตืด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  ตืดตืดตืด ตืด ตืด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 อ่าโอเคสุดท้ายเป็น ตืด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  ตืดตืด ตืด ตืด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 อ่า ปึ๊บเรียบร้อย โอเคได้อะไรฮะเฟืองออกมา ได้เฟืองอันหนึ่ง นี่ เฟืองแบบนี้ ทำไมได้อ๋อเป็นแท่งอย่างนี้ แท่งแบบนี้มันเหมือนอันนี้เลย ใช่ไหมเหมือนรูนี้ จึกอ่าโอเค ไปอีกชั้นหนึ่งนะไปดูกันอีกชั้นหนึ่งมีอะไรฮะ ปึ๊บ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  อันนี้ อันนี้ หมุนได้ไหม อ๋อดูอันนี้ว่า น่าจะเป็นอันนี้ โอเคหมุนได้ไหมอ่าหมุนได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เป็นระฆังดัง เป็นระฆังดังก้องแก้งก้องแก้งโอเค นี่คือไหนปึ๊บ อ่า ถ้าเห็นว่าอันเนี้ยมันเป็นสีสีอย่างเงี้ย สีสีเนี่ยเราต้องใช้แว่นส่องนั่นจริงด้วย ยังไง เราต้องเอาไอ้ไฟนี้วิ่งมานี่เหรอ ใช่ไหม อ่ะจริงด้วย ปึ๊บ เชื่อมไงกันเลย เชื่อมไงกันอีก นี้เอ นี้ นี้นี้นี้ ไปปึ๊บ โอเคได้อะไรมาฮะ ได้หน้านาฬิกาออกมานาฬิกาหน้านาฬิกา คุ้น คุ้นคุ้นหน้านาฬิกาคุ้นคุ้นเหมือนเห็นแวบๆที่ไหน หน้านาฬิกา แป้นนาฬิกาเนี่ยคุ้นคุ้น แวบๆ นี่ไหม หน้าแป้นนาฬิกาปึ๊บ เอ๊ะ อืมเป็นหมากรุก ม้า ม้า กับเรืออ๋อเราต้องเดินม้าไปกินได้ไหม ม้าไปกิน เอ๊ะมันมันบอกทางให้เอ้ดิ เสียงหนึ่ง เสียงหนึ่งยาวม้า ปกติม้าเดินประมาณแบบนี้เนาะ เอ่อ มันต้องสองขยึกนะขยึกนี้ ขยึกนี้ แล้วก็อันนี้ปึ๊บ ไม่ได้ มานี่แล้วก็ตรงนี้ก่อน นี้ เอ เหมือนกดมั่วแต่คือแบบเฮ้ยเมื่อกี้ก็คิดอยู่นะ คือพอแบบคาดการณ์การเดินทางแบบ มองทางแล้วขยับขยับออกไปอยู่ นี่อะไร ล่อง เก็บตามร่องหนึ่งอัน มีสามอันโอเค มันมียากอะไรกว่านี้ไหมเนี่ยอันนี้ไม่มีเลยเลยเนี่ยวิ่งตรงไปเฉย นี่ฮะหาร่องให้ตรง ตรง อีกอันนึง ยึกมา ยึก เนี่ยเปิดได้ไหม อ๋อ แล้วก็ถอย โอเค ใส่เฟืองหมุนไหมใส่เฟืองหมุนปึ๊บอ้าวไม่ได้เหรอ ได้ดิ หมุนฮะ หมุนฮะ เปิดฝาไปโอ้โหทีนี้เป็นแผงใหญ่เลย เอ่อ ตืดตืดตืด ตืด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  ตืดตืดตืด ตืด อ๋อไง ตืดตืด ตืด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 โอเคต่อมาเป็น ตืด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 อ๋อตืดตืดตืดหมดเลยหมุนตืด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 ยาวจุดเดียวยาว จุดเดียวยาว ตืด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 โอเคสุดท้ายเป็น ตืดตืด ตืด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  ตืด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 โอเคได้แบบนี้ เรียบร้อย ได้อะไรมาจ๊ะ เป็นไขควงไขควงเฟืองโอเค นี่อะไร นี่อะไรจ๊ะ นี่อะไรอ่าโอเคเป็น เหมือน รูปปั้นนะ ยังวะตัวนี้ยังไม่ได้เปิดเลย นี่ อ่าโอเค นี่ ไปข้างล่างก่อนเหรอ ขอขอไปตามทางก่อนนะฮะ ชืบ ชืบ นี่อะไร อ๋อเปิดด้วยเหรอ อ๋อมันยังไม่ทำอะไรได้มันต้องมีต้องมีครบเพชรทุกเม็ดก่อนยังไม่ไม่ครบ ยังอายุไม่ดียังไม่ครบทุกเม็ดเนาะ เอาถอด ได้จ้ะ กุญแจเฟืองโอเค เออมันแล้ว น่าเอาต้องเอาไอ้ตัว อันนี้ไปหมุนไปเดินในนี้ป่ะ เปิดได้อ๋อนี่ เพราะเป็นแสงเขียวๆต้องสองกล้องเนาะ อ๋อขยับได้ ประกอบได้อ๋อ ปึ๊บปึ๊บอ่า โอเค หมุนฮะ ต้องเดินไปไหนอะเดินมานี่เหรอ อ๋อ อ๋อการเดินกดนี้คือการเปิดทางให้เขาเดินเข้ามาโอเค ปึ๊บเปิดทางมา โอเค อ่าอันนี้ไปใช่ไหมอืม เดินไปไหนวะ ต้องเดินไปไหนวะเดินมานี่ นี่ แล้วก็ ข้างบนไหม มานี้ แล้วก็วนรอบนี่ วนรอบนี่ให้มาตรงนี้อ่ามาตรงนี้ตรงนี้ ตรงมา ไปไหนอะ เห็นนะ วนรอบใหญ่ตรงนี้ ต้องมีทางไปทางอื่นก่อนนะ มันหมุน มันหมุนรอบนี้มันต้องมีแปลกๆกันนะ ทางอื่นได้ว่าวะ ไม่ใช่แล้วแหละ อันนี้ไง นี่ไง หมุนเข้าตรงกลาง กึ๊ก โอเค เจอกันซะ อ่า เป็นนักบัลเล่ต์ ได้ เต็มมาฮะ อัญมณีมา ไปเสียบตัวนู้นไหม เสียบตัวนี้ เต็มไปไหนให้เขา จึ้ง ไป ในข้างล่างคืออะไร แดง แดงตรงนี้ แดงหนึ่งสองสามสี่ แดงหนึ่งสองสามสี่ก็ แดงตรงนี้ ทำถูกปะวะ เอานี้อันหนึ่ง ทำผิดเหรอ แดงหนึ่งสองสาม เอาใหม่ แต่ลองทำตามรูปไปเฉยๆเนาะ แดงอยู่แค่หนึ่งสองสาม ตรงนี้ แดงอยู่แค่นี้ ถูกต้องไหม ตึ๊ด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  นี่แดงอันหนึ่ง นี่แดงมีอยู่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเค ตามนี้ อ่าโอเค ได้อะไรมาจ๊ะ เป็นเหมือนชิ้นส่วน ชิ้นส่วนโครงกระดูกทุกอย่างเหรอ มันยังทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม นี่ไง ชิ้นส่วนมัน มันหน้าเป็นหน้าตาแบบไหนเนี่ย คือรูปอะไร เดี๋ยวมันต้องมีอีกซี่นึงมาให้มันครบ นี่มันน่าน่าจะไม่ครบเนาะ โอเคอีกหน้าหนึ่งคือ แดงคือ ทีละทำทีละชั้นแล้วกัน จึ๊กจึ๊ก น้ำเงิน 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 อ๋อ นี่ไงมันเป็นเงาให้ฮะ ต้องทำตามเงาของเขาออกมา เดี๋ยวนะ อันซ้ายเป็น อ๋อ นี่ไงมันต้องเป็น ต้องเป็นเงารูปมามาประกอบเป็นร่างอะไรสักอย่าง เป็นนกไหม เอ๊ะ เปลี่ยนแก๊ป ไม่ใช่มันแก๊ปทุกอัน นี่เป็นเหมือนเป็นนกไง นี่จะเป็นรูปอะไร เอออ๋อ เป็นนกบินอยู่นี่ นี่ที่กุญแจมานะฮะ กุญแจเหมือนคุ้นๆว่าจะเปิดข้างตู้ข้างบนไหม นี่หมดได้ยัง เฟืองนี้ไม่ได้ จำได้ว่าข้างบนมีเฟืองมีตู้อยู่ ตู้ที่ไว้เปิดข้างๆนี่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 ใช่ไหม กุญแจนี่ไหมใช่แล้ว เปิดไว้ วิดออกมาเปิดปึ๊บ นกออก อ้าวบินไปเฉยเลย ปล่อยนกไปเฉยเลย แล้ว แล้วกรงอะ เดี๋ยว มันไปเฉยๆอย่างนี้เลยเหรอ อ้าว ปล่อยนกไปเฉยเหรอ <laughs> เดี๋ยวสิ ไม่มีเลยเหรอน้องไม่มีอะไรให้เหรอ นกบินไป เฉยๆนี่ไงนก ไงครับ อ๋อมันสั่นระฆังให้ สั่นระฆังเสียงดังจน ทำให้คริสตัลแตก ประตูมันเปิดออกมาเอ๊ะ นกว่านกนี้แบบถูกฝึกมานกถูกฝึกมาให้ ให้มาใช้สั่นระฆังนี่เหรอ เออ เจ๋งจังเลย โอเค จะ คือ เชื่อมไปได้บ้างนี้ ยังไม่เห็นทาง ทางออกเลยเนี่ย ออกทางไหนวะ ต้องขึ้นข้างบนไหม มันก็ไม่ได้ เออเออเออ นี้ เลยเหรอ เดี๋ยวนะมันออกเส้นไหนอะออกต้องออกเส้นนี้โอเค นี่จะเชื่อมไปเส้นนั้นนี่นะ ต้องมาเข้าไปเส้นนี้ให้ได้ ขยับไม่ได้ละ ต้องทำไปเส้นข้างๆยังไงนะ เมื่อกี้มาจากตรงนี้ขึ้นมานี่ กลับไปที่เดิมไหมเนี่ย อ่า เออเออ จึ๊กจึ๊ก โอเค เรียบร้อย ได้อะไรได้เข็มนาฬิกามาอ่ะไอไอไอช่องเมื่อกี้นี่ ตรงกล่องเมื่อกี้ โอเคครบละ ที่เราได้ได้ตัวแป้นเนาะแต่ยังไม่ตัวเข็มไม่ได้เข็มมาละ ปึ๊บ จึ๊บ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 ปิดเข้าไป ปึ๊บ แล้วได้มา อ่ะโอเค น่าจะพอดีใส่ก็ได้ฮะหมุน หมุนเอาหมุนด้านไหนอะ อ้าวอ๋อ หมุนผิดด้านก็ไม่หมุนไม่ไป ยังไงเอ่ยกอง กอง แตก แตกเออใช่ ได้ได้มาอีก อันหนึ่งแล้วนะฮะ เอ๊ะ ต้องไปเสียบที่โต๊ะใช่ไหม มันต้องมีทั้งหมดห้าอัน โอเค ผ่านไปได้ chapter ที่สามนะจ๊ะเอานี่เพิ่ง chapter ที่สามที่หมดเหรอ จบ chapter สามโอเค เพราะว่าที่ไปอันแรกเนี่ยไม่ใช่สามเนาะอันนี้คือ chapter สามจริงๆ โอเคก็ สำหรับวันนี้ก็ เท่านี้แล้วกันนะจ๊ะเดี๋ยว chapter สี่มาเป็น อี พี หน้าแล้วกันเนาะ ก็สำหรับนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย